เลี้ยวขวาที่ทางแยกสามชุกเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามหกห้า
นี่ถึงไหนแล้วนะพ่อ
ก็นี่ไงครับอ่างเก็บน้ำเขื่อนกระเสียว อืมมันก็จะเป็นของรัฐเนี่ย
ชมวิวอย่างเดียวไม่พักไม่ได้
พัก
ไม่มีที่พักต้องไปพักเอกชน
ไปพักข้างนอก
ไกลๆข้างนอก ข้างในเขาจะให้ ออกจาก เขื่อนตอนทุ่มครึ่ง ไม่เกินไม่เกินนี้ ไม่เกินทุ่มครึ่ง หรือเข้ามาชมได้เข้ามาถ่ายรูปได้ แต่ไม่ให้พัก
นุ่นนุ่นเขื่อน
นี่ไง สวยสวยเชียว สวยเลยแหละ
อีกสามร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อืม โอ้นี่มันมีถนน ถนนสันเขื่อนยาวไปเลย
อืม
ลงไปถ่ายรูปได้ น้องมันรู้เรื่องเปล่า มาถึงแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวน้อยวันนี้ น่าจะอากาศร้อนแล้ว มาในช่วงเดือนมีนา มันก็จะประมาณนี้ แต่ถนนสวยมากเลย ให้เช่าจักรยานครับ ก็คือรถไม่ให้เข้าเนี่ย
ให้เดินชม แต่
สี่ห้ากิโลได้
สวย ถ่ายย้อนแสงมันจะไม่ค่อยชัด
โอ้ก็คือเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรเนี่ยเนาะ ครับขอบคุณครับ ไม่เล่นไม่มีอะไรให้กิน อืม
แสนรู้อะเนี่ย
อืม พอพอก่อนพอก่อนใจเย็นใจเย็น
โอ้โห สุดยอด
อ้อนขี้อ้อน
พ่อ พ่อทำอะไรอยู่
หาที่พักละอิน
ไร่ชมอินเหรอ
ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
ไปไร่ชมอินใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
โลก โอ
กำลัง้ไป
นี่ที่สวยๆเยอะเลย เปิดปกติ
กำลังไปที่พัก ที่ไหนนะพ่อ
ไร่ชมอิน ครับช่วงนี้มาหน้าแล้งครับมันก็เริ่มแห้งแล้งกันเป็นนิดนึง อะไรอะไรก็จะ เหลืองๆแห้งๆเขื่อนอยู่ฝั่งซ้ายหมดนะเขื่อนอยู่ฝั่งซ้าย เออ ไปที่พักครับเขาบอกว่าสวยก็ลองไปดูนะเรามาแบบไม่ได้ จองที่จองอะไรเพียงแต่มาเรื่อยๆรีสอร์ทหลายๆที่ก็สวยมากเลยครับแถวนี้เนี่ยไร่อะไรนะ ไร่นุชยบุตรอ่า อันนี้สวยครับเขียว
นี่ไงทางไปไร่ชมอิน
โอ้ไร่ชมอินเขาจะอยู่ ติดติดกับน้ำเลยอันนี้ก็ติดกับน้ำ
เยอะเลยหลายหลายที่
หลายๆที่ อันนี้ข้างบนเขื่อนใช่ละใช่ละ
อืมสวย
ช่วงนี้มันเป็น low season นะครับหน้าร้อนมันก็จะประมาณนี้ นักท่องเที่ยวก็จะน้อยลงนิดนึง
ไม่เหมือนหน้าหนาวเนาะ
แล้วก็มันเป็นวันธรรมดาด้วยมันไม่ใช่วันหยุดไง
อืม
แต่ก็มีรีสอร์ทเยอะนะแถวนี้ก็สวยๆอยู่
อืม
ของสวยๆอย่างนั้นเลยเนี่ย ลานขวัญสวนขวัญ
กางเต็นท์ได้สบายเลยหน้าหนาว
โอ้ แต่มันน่าจะติดน้ำนะตรงนี้ น่าจะติด
อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ขอโทษทีนะครับกระจกรถมันน้ำล้างกระจกมันหมดนะฮะเลยลายๆไปนิดนึง มันมีขี้นกติดกระจก ไร่ชมอินอ๋อใกล้ถึงแล้วครับโอ้น่าจะอยู่บน บนเขื่อนนะฮะอันนี้บนเขื่อน ตรงนี้ถึงแล้ว
อยู่ข้างบนเลยจริง
อ๋อครับครับ
ๆถึงแล้ว
สวยงามครับตรงนี้ เป็นร้านอาหารด้วยนะฮะเป็นร้านอาหารด้วย
ใช่ใช่
โอ้ดีมากเลยทีเนี้ยถ้าเป็นร้านอาหาร ก็ไม่ต้องไปหาอาหารที่ไหนด้วยโอ้มีคนมากินอาหารด้วย
อืม
มีพนักงานโอ้มีโฟกซองหรือเปล่าเนี่ย
ออสโฟกซองลองเที่ยว
ถ้ามีถ้ามีโฟกซองเดี๋ยวออสอาจจะช่วยแจมได้
ทำประปาเอง
โอ้มีห้องน้ำให้ด้วยนี่
อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ
โอ
ของไร่ชม้อิน
เออ นี่นั่งนี่ เดี๋ยวเอาโต๊ะมาวาง โต๊ะสนามเรามีครับ เออตกแดง
ตอกสมอด้วย
ลองตอกสมอ ลองสมอก่อนดีกว่า ดูพระอาทิตย์กำลังตก สวยงามมากเลยครับ ไม่รู้ลมจะแรงหรือเปล่านะกลางคืน
อืม
ตอนนี้ เริ่มจะจัดสัมภาระเรียบร้อยแล้วครับ ใกล้จะเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นที่พัก สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ ดูบรรยากาศครับ อันนี้ตอนหน้าแล้งนะฮะ ต้นเดือนมีนา พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงาม
ก็ กำลัง ย่างหมู
ย่างหมูกระทะไฟฟ้า ครับ ย่างผิดสูตรมาหน่อยครับวันนี้ ใส่น้ำตาลก็เลยดำๆไปหน่อยนึง
ทำไม แต่อร่อยดีนะ
อะไรพอได้พอได้ น่าจะดำๆหน่อยแต่ก็หลุดไง มันจะไม่ติดเนื้อ
เมนูวันนี้มียำด้วยนะ
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นอร่อย
ยำวุ้นเส้นไก่สด ยำวุ้นเส้นไก่เตรียม ยำวุ้นเส้นแม่ไก่เป็นคนเตรียม
มีสมองกับสองแขน เนื้อก็แน่นก็หนัก ไม่เล่นหวยการพนัน ไม่เล่นแชร์ไม่ฝากเงิน ไม่มีแหวนนาฬิกา มีแต่กำไลถูกถูก สิ่งที่ฉันพันผูกก็คือลูกของฉัน มีชีวิตเจ็บปวดมีเรื่องราวเจ็บแปลก มีข้อฉันก็แหกไม่อยากอยู่ในนั้น ไม่รู้โกงไม่รู้กินฉันชอบบินคนเดียวชอบเดินทางท่องเที่ยวชอบภูเขาชอบทะเล ชอบดูหนังสือตามแผงของแพงฉันไม่สนชอบพบคนบางคนเกลียดสังคมชนชั้น อยู่เพื่อทำอะไร อยู่เพื่อหวังสิ่งใด หรืออยู่ไป อย่างนั้น ฉันขอคิดขอสั่งแม้จะตายอย่างหมา คุณรู้ไหมเงินตรามันทำให้คนฆ่ากัน ใครมีเหลือเผื่อแผ่ใครยำแย่ยายันใครมีที่มันและคิดถึงกันบ้างเด้อ คิดจะทำอะไร คิดจะอยู่อย่างไร จะกินอะไร ตื่นเช้าขึ้นมา ก็นั่งคิด นี่ละหนอชีวิต ของฉัน
ตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยมากค่ะ
ขากลับแล้วครับ นอนเมื่อคืนโอ้โหอยู่รถ คันเดียวเลย แต่ปลอดภัยดีครับตรงนี้มีคนดูแล บรรยากาศเมื่อคืน นั่งดูดาวกันสองคนนะ ดูนี่อันนี้คือไร่ชมอิน นี่ครับ กางเต็นท์ได้ หน้าหนาวน่าจะบรรยากาศดีมาก มีร้านอาหารด้วยนะครับ มีร้านอาหารเปิดน่าจะเปิดเที่ยงนะเปิดทุกวัน มีดนตรีสดเล่นตอนวันเสาร์เราจะลงไปดูใกล้ๆน้ำนะครับ เมื่อวานเห็นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมันสัก
เนี่ย
สี่ห้าทุ่มเขาก็กลับกันนะฮะเดี๋ยวเราจะลองลงไปดู
แต่ไม่มีใครจอดค้างเนาะข้างล่างอ่ะ
ไม่มีไม่มี แต่ถ้าเขาเอาเต็นท์มากางมันก็น่าจะนอนได้อยู่นะอากาศกลางคืนมันไม่ร้อนนะครับ เริ่มจะเย็นแต่ตอนกลางวันก็ เดือนมีนานะครับไม่มีที่ไหนหนาวแล้วเนาะก็ประมาณนี้แหละ
อืม อืม
ที่เห็นว่าเมื่อคืนเขามา รถเก๋งรถกระบะอะไรมากัน เราไม่ได้ลงมาเมื่อคืนเราลองอยากจะลองไปดูว่ามันคืออะไรเฉยๆนะ เขาไม่ต้องกลัวน้ำไม่มีไงครับเพราะว่านี่ก็เอาน้ำ บนเขื่อนในเขื่อนเลย แล้วก็ซึมลงไป
อืม เรือจอดกันเต็มเลย อันนี้เป็นเรือประมงเหรอ
โอ้ใช่แล้วครับนี่ไงเป็นลานโล่งๆที่เห็นเขามาเมื่อ
เมื่อคืนเนี้ย
คืนนี้นี่
สวยอ่ะ
ก็ น่าจะดูดีนะฮะน่าจะดู
ก็สวยนะ
ดีเมื่อคืนเขามาลานกางเต็นท์กันตรงนี้ไม่ใช่กางเต็นท์ขับมารถมาจอด
อืม ไม่นอนไม่มีใครนอนเลย ก็คือมาจอดชมวิวนั่งกินกันชิลๆแล้วก็สี่ห้าทุ่มกลับเนาะ
เออใช่ มีเรือประมง มีเกาะกลางอยู่ หน้าน้ำก็น่าจะ เกือบท่วมอ่ะนะดูรอยน้ำก็เห็นอยู่ โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย